โยมท่านไหนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ไปเด้อ ให้ได้รับบุญได้รับอานิสงส์จากการที่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ของเราได้เดินธรรมยาตราถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชานี้ ขอให้โยมทุกท่านทุกคนเด้อ ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยคนรัก อย่าเจ็บอย่าจน สมปรารถนาทุกประการ ได้อานิสงส์จากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะโยมนะ นี้เป็นวันวิสาขบูชานะโยมนะ วันสากลโลก พระอาจารย์ได้พาคณะสงฆ์สามเณรแล้วก็แม่ขาวญาติโยมได้มาเดินธรรมยาตรา เพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชา ให้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เรามาเดินจากอำเภอรัตนบุรีไปที่วัดเราประมาณ 20 กว่ากิโล โยมท่านไหนเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ไป ให้โยมได้บุญได้กุศลเด้อ ดูภาพบรรยากาศนะโยมนะ เราจะเดินทางต่อนะ
ให้สองอันก็ตายแล้ว บ่ ข่อยเอา เอานี่ก่อน นี่ ถือก่อน เร็วๆ เอา ขาดนี่ กูถือเองเลย ถ่ายจั่งใดครับ บ่มีคนซอยผมถือ โอ้
โยมท่านไหนที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปให้ได้บุญได้กุศลนะโยมเด้อ ภาพบรรยากาศคณะสงฆ์สามเณร แล้วก็ญาติโยมในวัดของเรา เพื่อนแบ่งมั้ง เอาเร็วๆ เดินให้ตรงให้เป็นแถว
เดี๋ยวพวกมึงสองคนเจอกู บอก
ยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นสูง
ขอลายเส้นนะครับ ขอลายเส้นนะครับ
ยัง
สัมผัสได้ไหม
สัมภาษณ์
เอาไปให้สัตว์ละ
ได้หลายอยู่มันบ่ฮ้อน
ขอสัมภาษณ์นะครับ เณรตุล มองกล้องครับเณร อย่าตาเข มองกล้องครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ มาเดินวันนี้ได้อะไรไหมครับ ได้อะไรครับ ขี้โม้ อย่าเล่นครับ อย่าเล่นครับ ไม่ถ่ายเอารูขุมขนเลย ขอสัมภาษณ์นะครับ เณรครับ
ครับผม
มาเดินวันนี้ได้อะไรครับ
ได้ธรรมะครับ
ธรรมะอะไร
ได้ชม โลกครับ
ไม่เชื่อครับ
โลกมีไว้ให้เหยียบ ไม่ได้มีไว้ให้แบก ใช่ครับ
โอ้โห โคตรช้าเลย
มีไว้ให้เห็น ไม่ได้มีไว้ให้เป็นครับ
เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่
ไม่พูดเยอะครับ
เดี๋ยวโดนต่อยนะครับ
พูด อย่ามาทำครับ
ถือกล้องรูปไปเลย
เดี๋ยวผมฟรีเอง
เดี๋ยวล้างไมค์ก่อน
อย่าถือ
ล้างไมค์ก่อน
เดี๋ยวหนึ่ง
เดี๋ยวเคลียร์ล้างไมค์แป๊บนึง เอาสัมภาษณ์นะครับ เฮ้ยถือกล้องหารูปภาพแป๊บนึง เอาจริงจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวร้อยตีกูอีก
เฮ้ยมันบ่แม่นยามเดี๋ยวเซาถ่ายกันเดี๋ยวมาหา
ได้
คิดถึงนะน้อง
บ่ต้องมาคิดถึงหรอกคิดถึงอยู่แล้ว
พี่เนทอยู่ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เอามึงเหรอ เงียบ เอาสัมภาษณ์อยู่ไหมครับ ไป